กับสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายจอจิตจิบเจี๊ยบจิบจิบจิบเจี๊ยบจุบจุบนะครับใครวะ วันนี้เราก็จะมาไม่ใช่มาไขปริศนานะครับผมเราจะมาให้คำตอบพวกคุณกันว่านี่คือ Balloon Boy หรือ Balloon Girl นะหลายคนก็บอกพี่ครับช่วยทำคลิปนี้หน่อยผมรู้สึกสงสัยว่ามันคือ Balloon Boy หรือ Balloon Girl ผมไม่รู้จะเชื่อใครดีแล้วนะครับโอเคครับผมนะถ้าใครดูคลิปนี้นะครับนะคำตอบขึ้นอยู่กับภาพนี้แล้วนะครับนะวันนี้เราก็จะมาไม่ใช่มาไขปริศนานะครับผมเราจะมาให้คำตอบพวกคุณกันว่านี่คือ Balloon Boy หรือ Balloon Girl โอเคผมจะเปิด Portal Script กันเลยนะครับผมนะผมมีภาพ Balloon Boy อยู่นะกันนะครับแต่ผมไม่มีภาพ Balloon Girl ขอบคุณครับ จนตอนนี้มันยังเถียงกันอยู่เลยครับว่ามันคือ Balloon Boy หรือ Balloon Girl กันแน่นะครับนะเห็นหลายคนก็เถียงในคอมเมนต์ใน Facebook ผมนะว่าไอ้พี่มันคือ Balloon Girl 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 Boy ก็ boy Girl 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 Boy Boy ภาพอโหลดช้าอย่างเลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอภาพโหลดเสร็จก่อนแล้วกันเนาะอันนี้คือเว็บไซต์ของ Five Nights at Freddy's World ที่สกอตทำแยกเอาไว้นั่นเองนะครับอย่างที่บอกมันเป็นเกมแยกหรือภาคเสริมหรือภาพที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาคหลักนั่นเองนะครับแต่ผมรู้สึกว่าดีและมีแนว RPG บ้างก็ได้เดี๋ยวสักพักก็จะมีแนวทำกับข้าวเตะฟุตบอลตีกอล์ฟอะไรมาในเทนนิสนะไปตีงูการจับสัตว์ปลูกผักอะไรเนี่ยผมอยากให้มี Five Nights at Freddy's Harvest Moon มากเลยอะ Five Nights at Freddy's แบบปลูกแบบว่าปลูกผักอะไรเงี้ยปลูกผักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ผมอยากให้มีแบบนี้มากเลยจริงๆนะเรามีภาพแล้วนะครับนะอ่ะเรามาลอง ดูว่าในภาพนี้มีอะไรบ้างภาพนี้เราจะเห็นว่ามี BB ที่ไม่ปรากฏตรงที่ว่าเราไม่เห็นหน้ามันเราไม่เห็นจมูกมันแต่เราเห็นสีของมันใช่ไหมเราเห็นสีแดงซึ่งแล้วก็เห็นอีกสีอีกตรงนึงก็คือคล้ายๆเหมือนสีม่วงใช่ไหมครับนะแต่คุณรู้หรือเปล่าว่า สีม่วงเนี่ยเมื่อเวลาโดน negative แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาภาพนี้ก่อน เดี๋ยวเมนูภาพใหม่อ่ะผมเอาสีม่วงอ่ะผมเอาสีม่วงนี้ก่อนสีม่วงนะไม่ save สีม่วงเนี่ยเมื่อถูก negative จะเป็นสีอะไรรู้ไหมครับแปะจะเป็นสีคล้ายๆเหมือนสีเขียวนะครับผมสีเขียวอ่อนนะแต่ถ้าเป็นสีม่วงอ่อนล่ะจะเป็นสีอะไร นี่อ่ะสีม่วงอ่อนใช่ไหมครับไม่ save สีม่วงอ่อนถูก negative ปุ๊บแปะลงไปเป็นสีเขียวออก เข้มนิดนึงคล้ายๆเหมือนชาเขียวอ่ะสีชาเขียวว่าได้อ่ะสีชาเขียวนะอ่ะแล้วเรามาลองดูอีกสีนึงแล้วกันตรงสีม่วงนี้แล้วกันอ่ะสีม่วงนี้สีม่วงเข้มจะเป็นสีอะไรเรามาดูกัน แหะ ออกคล้ายๆเหมือนสีชาเขียวแต่เอาเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็คือชาเขียวใบแบบกำลังจะแห้งนะครับผมนะแต่ทีนี้ครับ Balloon Boy เนี่ย Balloon Boy มีสีแดงกับน้ำเงินเนี่ยเวลาถูก negative เนี่ยมันจะเป็นสีอะไรรู้ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองภาพ Balloon Girl ก่อนครับ Balloon Girl เมื่อถูก negative แล้วเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรผมขอซูมไปที่ Balloon Girl เลยแล้วกันเนาะ Balloon Girl เมื่อถูก negative แล้วจะกลายเป็นพิบ เราจะเห็นได้ว่า Balloon Girl เมื่อถูก negative แล้ว สีของมันจะสลับไปตรงที่ว่าจะเป็นสีเขียวกับสีชาเขียว สีเขียว สีเหลืองอ่อน สีส้มอ่อนนะฮะ สีส้มอ่อนๆหน่อยนะครับผมนะ ทีนี้เรามาดูกันว่า Balloon Boy เนี่ยโดน negative แล้วจะเป็นสีอะไร อ่ะ ไปชมกันเลยครับ แปะ นี่คือ Balloon Boy นะฮะ Balloon Boy เป็นสีอย่างนี้นะครับ แล้วเราไปดูภาพที่สกอตได้ปล่อยกันนะครับนะโอเค เตรียมพร้อมนะครับ 3 2 1 action อ้าว ชิบหาย เอาใหม่ 3 2 1 action และเราไปเทียบกับ Balloon Boy ดูครับ แปะลงไป อ่ะ Balloon Boy กับภาพใหม่ของสกอตโคตัน แสดงว่านี่คือ Balloon Boy ตัวจริงเสียงจริงนั่นเองนะครับ โอเค เป็นคำตอบแล้วว่าภาพใหม่ที่สกอตได้ปล่อยออกมานั้นก็คือภาพของ Balloon Boy นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราหาหรือหลายคนหาว่าไม่เชื่ออ่ะผมจะลองไปหา Balloon Girl ดูแล้วกันนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกันดู เป็นการให้คำตอบเลยว่านี่คือ Balloon Boy นะไม่ใช่ Girl Girl เป็นตัว Easter egg เนาะคือตัว Girl มันจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่นะครับนะ อ่ะ negative ปรับแปะเข้าไปเห็นไหม ดูความต่างครับ ดูความต่าง ดูความต่างครับ ความต่างเห็นไหมครับ ต่างกันมากเลยนะ นี่เป็นสีฟ้า นี่คือสีเขียวนะฮะ แล้วเราไปดู Balloon Boy Balloon Boy ไอ้นี่ Balloon Girl Balloon Girl มีสีส้มกับสีเขียวใช่ไหมไปดู Balloon Boy กัน Balloon Boy อยู่ไหน Balloon Boy อ่ะ Balloon Boy negative ไม่ save negative ปุ๊บ อ่ะ มีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื่องจากว่าโทนสีที่อยู่ในความมืดของสกอตที่ต้องใจจะใส่เนี่ย มันมีความสีม่วงปนลงไปด้วยนั่นเองนะครับ แสดงว่านี่คือ BB หรือ Balloon Boy นั่นเองนะครับ โอเค เป็นเอาว่าจบคลิปเลยแล้วกันนะครับนะ ไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่กับผมนะครับ ไม่ต้องเถียงกันแล้วครับว่านี่คือ Balloon Girl ครับ มันคือ Balloon Boy ครับนะ โอเค ขอตัวเลยครับ ไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายคำตอบคือ Balloon Boy นะเว้ย ใครเถียง Balloon Girl เดี๋ยวถีบหัวทิ่ม